และตอนนี้ก็ได้วัตถุดิบจากตลาดสดมาพร้อมแล้ว แล้วก็ได้เวลาให้คุณปู่ได้แสดงฝีมือทำน้ำพริกในแบบฉบับของคนพื้นเมืองให้ทัดได้ดูและได้ชิมกันแล้วล่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อเป็นการเพิ่มความหอมของเครื่องปรุงทั้งหมดนะคะทั้งพริกหนุ่มหอมแดงกระเทียมนะคะโดยเฉพาะตัวต่อตัวอ่อนของต่อค่ะก็เลยต้องนำทุกอย่างค่ะมาปิ้งค่ะ
โอเค
โดยจะเริ่มจากการทำน้ำพริกหนุ่มก่อนค่ะ เพราะน้ำพริกหนุ่มนะคะ นอกจากจะเป็นที่นิยมชมชอบแล้ว ยังเป็นน้ำพริกที่สามารถเพิ่มนั่นเติมนี่จนกลายเป็นน้ำพริกอีกชนิดหนึ่งได้ด้วยค่ะ อย่างเช่นน้ำพริกต่อก็จะต่อยอดมาจากน้ำพริกหนุ่มนั่นเองค่ะ
นี่ค่ะพริกหนุ่มที่ย่างจนได้ที่แล้วนะคะนี่เปลือกก็เริ่มเหี่ยวตัวลงนะคะพริกก็ลักษณะนิ่มแล้วก็เล็กลงด้วยค่ะ หลังจากนี้นี่ต้องเอาไปทำอะไรต่อคะคุณปู่
นี่คุณสังเกตดู
ค่ะ
สังเกตดูว่าผิวมันลองลอมือแกะที่ลอมือแกะที่ นั่นแหละจัดการเปลือกออกให้หมด
แกะเปลือกนี้เหรอคะ อ๋อ
ถ้ารอมันเย็นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะ เป็นไงกลิ่น
อ๋อพอเราปิ้งมันย่างมันเสร็จแล้วเนี่ยเปลือกมันก็จะลอกออกมาอย่างนี้เราก็ต้องแกะเปลือกออกอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ก่อนจะไปทำต้องอย่างนี้
อ๋อ
หอมกระเทียมเหมือนกัน
นี่
อ่า
เรียบร้อยแล้วค่ะ พริกหนุ่มที่พร้อมนำไปตำแล้วค่ะ
หลังจากที่เตรียมเผาพริกหอมกระเทียมจนได้ที่แล้ว ต่อไปก็เริ่มทำน้ำพริกหนุ่มกันเลยค่ะ โดยขั้นตอนแรกเริ่มจากการปอกหอมกระเทียมที่ผ่านการเผาไฟแล้ว ลงโขลกให้แหลก
ต้องโขลกให้ละเอียด ทำไมอ่ะ
โดยกะสัดส่วนให้หอมมีปริมาณมากกว่ากระเทียมสักหน่อย เพื่อให้ได้ความหวานตามธรรมชาติของตัวหอมค่ะ จากนั้นก็นำพริกหนุ่มมาปอกเปลือกและตำตามลงไปแต่เคล็ดลับอย่างหนึ่งของคุณปู่นะคะ คุณปู่จะแยกพริกหนุ่มส่วนหนึ่งเอาไว้ แล้วใช้ส้อมขูดให้เป็นริ้วเป็นเส้น เพื่อนำลงไปคลุกเคล้าในน้ำพริกที่ตำเอาไว้ เพียงเท่านี้ก็จะได้น้ำพริกหนุ่มที่มีทั้งรสชาติจัดจ้านและหน้าตาที่น่ารับประทาน
แล้วเราต้องใส่น้ำตาลไหมคะ
ไม่ใส่ไม่ใส่ของพื้นเมืองถ้าเลี่ยงได้ น้ำตาลเขาจะไม่แตะเลยนะ
ส่วนเครื่องปรุงรสนั้นภาคเหนือจะนิยมใช้แค่เกลือกับน้ำปลา เพียงเท่านี้ก็เตรียมข้าวรอเอาไว้ได้เลยล่ะค่ะ
สุดยอด
สุดยอดเลยนะคะหนูขอชิมหน่อยได้ไหมคะ
<laughs> เชิญเชิญค่ะ
รสชาติเหมือนกับน้ำพริกหนุ่มที่เราคุ้นเคยค่ะไม่เผ็ดมากนะคะมีความหวานแล้วก็ความเค็มเล็กน้อยค่ะนี่ถ้าได้แคบหมูมานี่ ลำแต๊ะกะเจ้า
แต่อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ น้ำพริกหนุ่มสามารถดัดแปลงได้เป็นอีกหลายน้ำพริก อย่างเช่นน้ำพริกต่อ ไฮไลท์ของเราในวันนี้ โดยการทำนั้นเริ่มต้นไม่ต่างจากการทำน้ำพริกหนุ่มค่ะ เพียงแต่เติมกะปิเผาและตัวต่อที่เผาแล้วลงไป
ใส่หมดเลยเหรอคะปู่ โอ้
ตำให้เข้ากันง่ายๆ เพียงเท่านี้ก็จะได้น้ำพริกต่อแล้วล่ะค่ะ
รสชาติของน้ำพริกต่อนะคะ กลิ่นจะคล้ายๆกับน้ำพริกหนุ่มนะคะ เพราะว่ามันได้ความหอมจากพริกหนุ่ม แต่ว่ามันจะมีความหวานที่ออกมาจากตัวอ่อนของต่อค่ะ ทั้งหวานแล้วก็มันค่ะ ทำให้น้ำพริกถ้วยนี้เนี่ยมีรสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้นค่ะปู่
ส่วนน้ำพริกอ่องมีวิธีการทำที่พิถีพิถันสักหน่อยค่ะ คือหอมกระเทียมที่ต้องตำในตอนแรกจะไม่เผาไฟ และพริกที่ใช้จะใช้พริกแห้ง ที่สำคัญต้องใช้พริกแห้งถึง2ชนิด ทั้งพริกเม็ดเล็กและพริกเม็ดใหญ่ด้วยค่ะ
เม็ดเล็กนี่เขาเรียกถ้าคนเหนือเขาจะเรียกพริกแต้ คือพริกขี้หนูนั่นแหละพริกขี้หนูพริกขี้หนูแห้ง
ค่ะ ค่ะ
เราอาศัยความเผ็ดเขา
เพื่อได้ความเผ็ดจากตัวเขา
ครับ
แล้วพริกอันนี้ล่ะคะพริกแห้งเม็ดใหญ่
พริกนี้เราต้องการสีสันความสวย
ตำรวมไปเลยเหรอคะปู่
ตอนนี้เหรออย่างเดียวขอละเอียดยิบเลยนะ
ค่ะ
ละเอียดมากเลย
จากนั้นใส่กะปิลงไป ตามด้วยเนื้อหมูติดมัน และมะเขือส้มหรือมะเขือเทศลูกเล็ก แล้วนำไปผัดให้ทุกอย่างสุกทั่วกันค่ะ
ก็คือการทำน้ำพริกอ่องเนี่ยก็จะมีขั้นตอนกระบวนการทำที่แตกต่างจากน้ำพริกอื่นเลย เพราะว่าเขาไม่ได้จบอยู่แค่การตำอยู่ในครก แต่อันนี้เนี่ยต้องเอามาผัดด้วย
เอามาผัด
จากน้ำพริกอ่องในกระทะนี่นะคะ ตอนนี้ก็ส่งกลิ่นหอมอบอวนทั่วห้องครัวนี้เลยค่ะ หอมมากเลยปู่
ฝีมือตั้งแต่โขลกพริกมาแล้ว
<laughs> ใช้ได้ไหมปู่ เยี่ยมไหม
กลมกล่อมเลย
และน้ำพริกตำรับสุดท้ายที่จะได้ชิมในวันนี้นะคะ ก็คือน้ำพริกอีเก๋ที่บ่งบอกความเป็นคนเหนือ เริ่มจากคว้านเมล็ดมะเขือขื่นออก แล้วนำไปแช่น้ำเพื่อลดความฝาด จากนั้นตำพริกแต้หรือพริกขี้หนู ใส่กระเทียมทั้งเปลือกแต่เอาเฉพาะเปลือกอ่อนๆลงไป ปรุงรสด้วยมะนาว เกลือ น้ำปลา จะเห็นได้ว่าน้ำพริกอีเก๋เป็นน้ำพริกถ้วยด่วนทำง่ายกินง่าย รสชาติลำแต๊ะ
แค่ขอให้มีน้ำพริกอะไรเล็กๆเนี่ยบางทีมันทำให้ชีวิตเราเหมือนกับว่ามันง่ายอย่างง่ายๆเนี่ย น้ำพริกกับข้าวนึ่งหรือมีผักแหนมผักอะไรผักเคียงที่มัน
ค่ะ อืม
หยิบจากลูกขอบรั้วขอบราวหลังบ้านข้างบ้านมา
ค่ะ อืม
อาจจะสดๆหรือน้ำมันลวกมันนึ่ง
ค่ะ
แค่นี้ก็ถือว่า คนไทยอ่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องว่าคนเมืองละคนไทยที่ไหนถ้าเจอน้ำพริกเข้าไปแล้วก็
ค่ะ รสชาติของเขานะคะมีความเผ็ดจัดจ้านนะคะมีความเปรี้ยวมีความเค็มอยู่ในตัวครบทุกรสเลยค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นน้ำพริกที่ทำง่ายๆแต่นี่นะคะก็คือจุดเด่นของน้ำพริกอีเก๋ค่ะ
มาถึงตรงนี้นะคะแทดก็ได้เห็นและได้ชิมน้ำพริกเมืองเหนือหลายตำรับเลยทีเดียวค่ะแต่เนื่องจากภาคเหนือมีความหลากหลายในเรื่องของผู้คนวัฒนธรรมการกินอยู่รวมไปถึงสภาพภูมิประเทศ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้แทดจะพาขึ้นดอยไปเรียนรู้ไปดูและไปชิมน้ำพริกชาวเขาที่เรายังไม่เคยรู้จักกันต่อค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะเราได้ไปทำความรู้จักกับน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่องและน้ำพริกอื่นๆกันมาแล้วค่ะแต่เนื่องจากภาคเหนือนะคะไม่ได้มีเพียงแค่น้ำพริกในแบบฉบับของคนเมืองเท่านั้นค่ะยังมีน้ำพริกในแบบฉบับของชาวเขาอีกด้วยค่ะดังนั้นนะคะตอนนี้ค่ะทัชจึงเดินทางมาที่บ้านห้วยอีข้างอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเพื่อมาดูน้ำพริกของชาวปกากยอกันค่ะแต่ที่นี่นะคะจะมีน้ำพริกและผักพื้นเมืองที่กินคู่กันนะคะอย่างไรบ้างนะคะมีน้ำพริกอะไรบ้างนะคะและที่สำคัญค่ะจะแตกต่างจากน้ำพริกคนเมืองอย่างไรเดี๋ยวไปหาคำตอบกันค่ะ พี่บุญเจ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ให้มาตามหาน้ำพริกของชาวปกาเกยอค่ะพี่ที่นี่มีไหมคะ
อ๋อสวัสดีครับ มีครับ
กินกันทุกวันไหมพี่กินกันบ่อยไหมคะ
กินทุกวันนะเดี๋ยวก็ ตอนเที่ยงก็ทำได้ทำทุกวันอยู่แล้วครับ
เหรอคะ แล้วเดี๋ยวเราต้องเข้าตลาดไปหาซื้ออุปกรณ์วัตถุดิบเครื่องปรุงอะไรอย่างนี้มาเตรียมไหมพี่
คือตลาดของเราก็อยู่ในหัวไร่ปลายนานะอยู่ในป่า
ไม่ต้องใช้เงินซื้อ
แล้วก็ ไม่ต้องใช้
ค่ะ แล้ววันนี้นี่พี่บุญเจ้จะมีทำน้ำพริกอะไรบ้างคะมีเมนูอะไรบ้างวันนี้
ที่เมนูที่ช่วงนี้มันตามฤดูนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็จะกินน้ำพริก น้ำปู
ค่ะน้ำพริกน้ำปูอย่างเงี้ยเหรอ
แล้ว ครับแล้วก็น้ำพริก
ค่ะ
ถั่วเน่าเนาะ แล้วก็จะมีน้ำพริกข่า
น้ำพริกข่า
ที่จริงน้ำพริกบ้านเรามันมีเยอะนะแต่วันนี้อาจจะทำได้บางส่วน
ค่ะ
น้ำพริกชาวเขาเผ่าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของละหูหรือปกาเกยอ ส่วนมากจะเน้นวัตถุดิบจากธรรมชาติ เรียกได้ว่าหลังบ้านมีพืชผักสมุนไพรอะไรก็หยิบจับมาทำน้ำพริกได้หมดค่ะ ส่วนที่หมู่บ้านห้วยอีข้างนี้นะคะ นอกจากจะมีแหล่งธรรมชาติอุดมสมบูรณ์แล้ว ที่นี่ยังมีแปลงผักที่ปลูกแบบผสมผสาน และมีพริกปลอดสารเคมีเอาไว้กินกันด้วยค่ะ ซึ่งที่นี่คงจะมีวัตถุดิบสดใหม่ให้เราได้ทำน้ำพริกกัน เดี๋ยวคงต้องให้พี่บูเจ้พาเข้าไปในไร่หลังบ้านกันแล้วล่ะค่ะ
ระหว่างทางเดินที่พี่บุเจ้นะคะ เจอต้นพริกค่ะ แม้ว่าจะเป็นต้นเล็ก ๆนะคะ แต่ก็ไม่ยอมปล่อยให้คลาดสายตาค่ะ เก็บทันทีเลยค่ะ